อริยสัจจากพระโอษฐ์ ภาคต้น หน้า 379 เรื่อง ตัณหาเจริญเพราะมิจฉาทิฏฐิในปิยรูปสาตรูป ดูกรภิกษุทั้งหลาย สมณะหรือพราหมณ์พวกใด ในกาลอดีตก็ตาม ในกาลอนาคตก็ตาม ในกาลนี้ก็ตาม ย่อมเห็นสิ่งอันเป็นที่รักที่สนิทใจในโลก โดยความเป็นของเที่ยง โดยความเป็นทุกข์ โดยความเป็นตัวตน โดยความเป็นของไม่เสียบแทง โดยความเป็นของเกษม สมณะหรือพราหมณ์พวกนั้นย่อมทำตัณหาให้เจริญ เมื่อทำตัณหาให้เจริญอยู่ ก็ทำอุปธิให้เจริญ เมื่อทำอุปธิให้เจริญอยู่ ก็ทำทุกข์ให้เจริญ เมื่อทำทุกข์ให้เจริญอยู่ สมณะหรือพราหมณ์พวกนั้น ย่อมไม่หลุดพ้นจากความเกิด ความแก่ ความตาย ความโศก ความร่ำไรลำพันธ์ ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ ความคับแค้นใจ เราตถาคตย่อมกล่าวว่า พวกเหล่านั้นย่อมไม่หลุดพ้นจากทุกข์ ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนถ้วยสำริดมีเครื่องดื่มใสอยู่แล้วชนิดหนึ่ง สมบูรณ์ด้วยสี กลิ่น และรส แต่ว่ามียาพิษปนติดอยู่ ครั้งนั้นมีบุรุษผู้หนึ่ง ซึ่งกำลังร้อนจัด มีความร้อนระอุไปทั้งตัว เหน็ดเหนื่อย คอแห้ง ละหายน้ำ มาถึงเข้า คนทั้งหลายบอกแก่บุรุษนั้นว่า นี่แน่ท่านผู้เจริญ ถ้วยดื่มสำริดใบนี้ มีเครื่องดื่ม สมบูรณ์ด้วยสี กลิ่น และรส สำหรับท่าน แต่ว่ามียาพิษปนติดอยู่ ถ้าหากท่านต้องการดื่ม ก็ดื่มได้ เมื่อท่านกำลังดื่ม จักติดใจมัน ด้วยสีของมันบ้าง ด้วยกลิ่นของมันบ้าง ด้วยรสของมันบ้าง แต่ว่าครั้นดื่มเข้าไปแล้ว ท่านจักถึงความตาย หรือได้รับทุกข์เจียนตาย เพราะเหตุนั้น ดังนี้ บุรุษนั้นไม่ทันจะพิจารณาถ้วยดื่มสำริดอันนั้น อย่างไร รีบดื่มเอาดื่มเอาไม่ยอมวาง บุรุษนั้นก็ถึงความตายหรือได้รับทุกข์เจียนตายเพราะเหตุนั้น ฉันใดก็ฉันนั้นที่สมณะหรือพราหมณ์พวกใด ในกาลอดีตก็ตามในกาลอนาคตก็ตามในกาลนี้ก็ตามย่อมเห็นสิ่งอันเป็นที่รักที่สนิทใจในโลกโดยความเป็นของเที่ยง ย่อมไม่หลุดพ้นจากทุกข์ดังนี้เอวัง
เรามาปฏิบัติธรรมกันก็เพื่อ ให้เห็นความจริงของธรรมชาติว่า สิ่งทั้งหลายในโลก สิ่งอันเป็นที่น่ารักน่ายินดีก็ตามอารมณ์ทั้งหลายในโลกนั้น เป็นของไม่เที่ยง เป็นของแตกสลายดับไปในที่สุด อารมณ์นั้นคืออะไรบ้าง อารมณ์ก็คือสิ่งที่จิตเข้าไปรับรู้เข้าไปยึดเกาะ เข้าไปตั้งอาศัย อารมณ์ก็คือรูปกายอารมณ์คือเวทนาอันมีสุขทุกข์อุเบกขา อารมณ์มีสัญญาความจำได้หมายรู้อารมณ์คือสังขารความคิดความปรุงความแต่ง อันนี้คือ ธรรมชาติที่จิตเข้าไปรับรู้ ท่านจึงให้เรา มาเห็นโทษเห็นอาทินวะ เห็นความไม่เที่ยงเห็นความแตกสลายของธรรมชาติเหล่านี้ปฏิบัติมาเพื่อให้เห็นโทษของสิ่งเหล่านี้ เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นของแตกสลายถ้าเรายึดสิ่งเหล่านี้เป็นตัวตนของเรา ความเป็นเราก็จะต้องมีการแตกสลายไปกับธรรมชาติเหล่านี้ เมื่อรูปตายเราจะรู้สึกว่าเราตายไปพร้อมกับรูปเพราะเราคิดว่ารูปเป็นเรา เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแตกดับเราก็คิดว่าเราแตกดับหรือแตกสลายหรือตายไปตามวิญญาณตามธรรมชาติเหล่านี้ อันนี้คือปัญหาของสัตว์โลกทุกภพภูมิทุกที่ มีความหลงความเข้าใจผิด คิดว่าธรรมชาติที่เป็นของแตกสลายนี่เป็นตัวตนของมัน ตัวธรรมะตัวมรรคมีองค์8ตัวอริยสัจสี่เรามาประพฤติปฏิบัติก็เพื่อเห็นความจริงตรงนี้ มันเฝ้าสังเกตเป็นการเฝ้าสังเกต ธรรมชาติให้เห็นตามความเป็นจริงสังเกตว่ารูปทั้งหลายมีความเสื่อมไปสิ้นไปเป็นธรรมดา โดยที่เราควบคุมมันไม่ได้มันจะเดินไปตามเหตุปัจจัยของธรรมชาติ มันสังเกตว่าสุขก็ดีความทุกข์ก็ดีที่เกิดขึ้นมาในใจของเรามีความเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดา ความทุกข์เกิดแล้วก็ดับไปความโกรธเกิดแล้วก็ดับไปความดีใจเกิดแล้วก็ดับไป ความเสียใจเกิดแล้วก็ดับไป การเห็นการดับไปคือการเห็นโทษ นั่นเอง โทษของทุกสิ่งทุกอย่างก็คือการที่มันแตกสลายไปได้ดับไปได้นั่นคือที่สุดของโทษของมัน ที่ท่านเรียกว่านิโรธคือความดับ สมุทัยคือเหตุเกิดธรรมชาติทั้งหลายมีเหตุเกิดและมีนิโรธคือความดับ เราจึงต้องหมั่นตามรู้ตามเห็นจนกระทั่ง จิต ที่ไม่เกิดไม่ดับของเราซึ่งมีอยู่กันทุกคน เห็นจริงรู้จริงยอมรับความจริงว่าอ๋อธรรมชาติทั้งหลายขันธ์ทั้งห้าเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเราของเรานะ มันเป็นของปลอมเป็นของแตกสลาย จิตที่ไม่เกิดไม่ดับก็จะปราศจากอวิชชา มีความเห็นถูกเกิดขึ้นมาได้เกิด การคลายความยึดมั่นถือมั่นในธรรมชาติเหล่านี้เรียกว่าถอนอุปทานออกมาได้ ถ้าสามารถถอนอุปทานออกมาได้หมดในทุกธรรมชาติทั้งห้าเหล่านี้ก็เรียกว่าเราสามารถเข้าถึงมรรคผลนิพพานเข้าถึงวิมุตตินั่นเอง เข้าถึงสภาวะที่ไม่เกิดไม่ตายอันเป็นเป้าหมาย ในคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าของเรา